ห้องเล่าผี ซีซั่น2เรื่องกุหลาบแดง คณะสื่อมวลชน แทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเอง เพราะเราดูอยู่ตลอด แต่ทำยังไงได้ ภาพในกล้องวิดีโอ มันทำให้เราเห็นว่า น้องๆที่แสดงในวันนั้นไม่ได้มีแค่4คน แต่กลับมีถึง5คน เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ 2550 เมื่อคณะสื่อสารมวลชนมช.ต้องทำการแสดงในช่วงค่ำคืนของวันสปอร์ตไนท์ ซึ่งถือเป็นไฮไลท์ของคณะ ที่จะนำเสนอการแสดงของตนเอง ด้วยความเป็นคณะที่กล้าแสดงออก จึงคิดค้นการแสดงแปลกใหม่ขึ้นมา เพื่อเรียกคะแนนนิยมจากคนดู เหล่ารุ่นพี่จึงตกลงปรงใจ ที่จะนำเสนอการแสดงที่มีชื่อว่ากุหลาบแดง ซึ่งมีผู้แสดงทั้งหมด4คน ใส่ชุดยาวสีขาวทุกคน และต้องปีนป่ายขึ้นไปบนสแตน สูงประมาณ3ชั้นของตึก เพื่อที่จะโรยตัวลงมา เพราะการแสดงชุดนี้มีคอนเซปต์ที่นำเสนอเกี่ยวกับสาวที่อกหักจากหนุ่มคนรักจึงตัดสินใจผูกคอตาย รู้ว่ามันเป็นวิธีที่เสี่ยง ถ้าน้องๆเกิดพลาดดึงเชือกแขวนคอจริง เราคงต้องรับผิดชอบไม่ไหวแน่ แต่หลังจากที่ซักซ้อมกันมาหลายวัน ก็มั่นใจว่าน้องๆต้องไม่พลาด หลังจากการแสดงจบลง ทุกอย่างเป็นไปตามที่ตั้งไว้ การแสดงชุดนี้ได้รับความชื่นชมจากเพื่อนร่วมคณะและต่างคณะทุกคนพากันมาแสดงความยินดี และพูดขึ้นว่าชอบจัง แสดงได้ดี น่าหวาดเสียวทั้ง5คน ทุกคนที่จัดการแสดง อึ้งแบบพูดไม่ออก เพราะการแสดงชุดนี้มีผู้แสดงเพียง4คนเท่านั้น และคนที่5เป็นใคร จากนั้นมีเพื่อนคนหนึ่งที่ถือกล้องวิดีโอบันทึกภาพวิ่งมาอย่างหน้าตาตื่น บอกว่าจริงอย่างที่เพื่อนพูด การแสดงชุดนี้มี5คน มีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่เห็นผู้แสดง4คน รุ่นพี่จึงตัดสินใจลบภาพและเก็บเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องเล่า แต่ก็ยังมีคนนำกลับมาเล่า พร้อมกับนำหลักฐานที่บางคนเห็นและบางคนไม่เห็นในเว็บไซต์ต่างๆ ลองเข้าไปดู และตัดสินใจช่วยพวกเราตัดสินอีกครั้งว่าการแสดงชุดนี้มีกี่คนกันแน่ และเขาเป็นใคร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ห้องเล่าผีของเราด้วยนะคะ